Bl Love Story ภูมิใจนำเสนอ นิยายวายเรื่อง รักขังใจ นามปากกา ยังวาจิน พากย์เสียงโดย Free-feeling ตอนที่ 8 แต่งให้จบๆไป เนิร์ดวิ่งหนีออกมาร้องไห้คนเดียว ทั้งเสียใจและเจ็บใจที่ตกหลุมพรางเทม ร่างสูงทรุดเข่าลงบนพื้นทรายละเอียด หยาดน้ำตาไหลรินออกมาเป็นสาย คำพูดของเทมเสียดแทงหัวใจเขาแทบพัง ชายหนุ่มเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดมิด แม้แต่ดวงดาวก็ไม่อยู่เป็นเพื่อนเขา ชีวิตที่แสนโดดเดี่ยวแบบนี้ทำให้เนิร์ดคิดอยากจะหายไปจากโลกนี้เสียจริง มือหนากอบกุมหัวใจตนเองเอาไว้ มันเต้นตุบๆ เหมือนใจจะขาด ก่อนจะกล่าวขอโทษตัวเอง ขอโทษนะ ขอโทษที่ทำให้เจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอโทษที่ฉันเข้มแข็งไม่มากพอ ขอโทษที่ทำให้นายต้องเหนื่อย ขอโทษนะ ร่างสูงร้องไห้ตัวสั่นเทา ความเสียใจทำลายอาการฮีทของเขาไปได้ชั่วขณะหนึ่ง ไม่กี่อึดใจ เนิร์ดก็ลุกขึ้นยืน แล้วเดินสเปะสปะเหมือนร่างไร้วิญญาณ หอบสังขารอันบอบช้ำกลับไปที่ห้อง มือหนาใหญ่ควานหายาระงับอาการฮีทขึ้นมากิน โชคดีที่เขามักจะพกยานี่ติดตัวไว้ตลอด เผื่อยามฉุกเฉิน เวลานี้ก็มืดมากแล้ว แต่เขาไม่อยากนอนอยู่ในห้องร่วมกับเทม และถ้าเขากลับมาก็คงจะไม่พ้นทะเลาะกันอยู่ดี จึงเป็นฝ่ายเดินออกไปเอง เนิร์ดกลับไปสวมชุดนักศึกษาที่ซักไว้เรียบร้อยแล้ว และหยิบสัมภาระของตนที่ติดตัวมา เขาไม่ลืมที่จะสวมปลอกคอป้องกันตนเอง ก่อนจะปิดประตูและเดินมุ่งหน้าไปยังบ้านพักของคนแถวนั้น เพื่อขอความช่วยเหลือจ้างวานให้เขาขับรถไปส่งที่โรงแรมที่ใกล้ที่สุด เพราะเช็คจาก location ผ่านแอปจองที่พัก มันยังมีห้องว่างเหลืออยู่ ซึ่งไม่ไกลจากจุดที่เขาอยู่มากเท่าไหร่ พอมาถึงโรงแรม เนิร์ดก็กดเบอร์โทรหาเพื่อนสนิทของตนทันที หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ไอ้ทอยมันทำอะไรวะ ทำไมติดต่อไม่ได้ มือถือก็เพิ่งซื้อใหม่นี่หว่า หรือว่ามันจะติดธุระ เนิร์ดที่เพิ่งหายจากอาการน้ำหูน้ำตาไหล ก็ได้พึมพำกับตัวเองเบาๆ พอติดต่อเพื่อนไม่ได้ แต่เขาก็เลิกโทร จากนั้นก็รีบไปอาบน้ำ เตรียมเข้านอน พรุ่งนี้เขาจะต้องกลับกรุงเทพแต่เช้า เมื่อคืนเนิร์ดนอนไม่หลับจนถึงเช้า เพราะมัวแต่ร้องไห้ เมื่อได้เวลา เขาก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรม มุ่งตรงกลับไปที่กรุงเทพทันที ระหว่างนั่งอยู่บนรถ เขาก็ส่งข้อความหาทอยเรื่อยๆ แต่ไร้การตอบกลับจากเพื่อนตน จนมันดูผิดปกติมากๆ ข้อความจากเทมส่งหาเขาตั้งแต่เมื่อคืน แต่เนิร์ดไม่ได้เปิดอ่าน และเช้านี้เขาก็ส่งมาอีกรัวๆ ไม่ใช่เพราะเป็นห่วง แต่กลัวว่าจะโดนแม่ด่า เพราะปล่อยให้เนิร์ดกลับไปคนเดียว และคุณหญิงคงจะมีคำถามมากมายรอเขาอยู่ ทำไมเมื่อคืนไม่นอนอยู่ห้อง มึงออกไปไหน ถ้าแม่รู้ว่ามึงหนีกลับ เดี๋ยวแม่ก็มาด่ากูอีก ว่าดูแลลูกรักเขาไม่ดี มึงเป็นอะไร ตอบกูดิไอ้เนิร์ด ทำกับกูไว้ขนาดนี้ มึงยังกล้ามาถามกูอีกเหรอ เนิร์ดพึมพำออกมา ก่อนจะกัดฟันพิมพ์ข้อความตอบกลับเขาไป เมื่อคืนกูไม่สบาย รีบกลับก่อน มึงไม่ต้องห่วงว่าแม่จะด่า มึงกลับมาถึงคอนโดมึงเมื่อไหร่ก็ติดต่อมาแล้วกัน กูจะไปขึ้นรถกับมึงที่นั่น และกลับเข้าบ้านพร้อมกัน ชายหนุ่มตอบคำถามเขาไปแค่นี้ จากนั้นก็หลับตาลง วางทุกสิ่งทุกอย่างออกจากหัวให้หมด พอเริ่มมีอาการรุมๆขึ้นมา เนื่องจากเมื่อวานเขาแช่น้ำนานเกินไป จึงทำให้ร่างกายอ่อนแอ และเริ่มรู้สึกไม่สบายตัว เนิร์ดถอดสังขารมาจนถึงคอนโดของทอย ซึ่งตอนนี้เขายังติดต่อทอยไม่ได้เลย ลุงครับ ผมมาหาทอย เขาอยู่หรือเปล่าครับ ผมโทรหาเขาไม่ติดเลย มีคนมารับคุณทอยออกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ใครล่ะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ ลุงก็เพิ่งเคยเห็นเขาครั้งแรก แต่เขาบอกว่าเขาเป็นแฟนคุณทอย ขอบคุณครับ ไอ้ทอยมันไปมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ แปลกๆละ เนิร์ดส่งข้อความหาทอย และพยายามโทรหาเขาอีกครั้ง ด้านทอยที่ถูกเชนลักพาตัวมาอยู่คอนโดเขาหนึ่งคืน ก็พยายามดิ้นรนหาทางหนีออกไปจากห้องของเชน เขาจำได้คร่าวๆว่าถูกเชนทุบเข้าที่ท้ายทอย จากนั้นก็สลบไป ฟื้นขึ้นมาอีกทีก็ถูกมัดขังไว้ในห้องที่ตกแต่งด้วยโทนสีเทาทั้งหมด ไอ้เชน มึงทำอะไรกับกูเนี่ย ปล่อยกูเดี๋ยวนี้นะ กูไม่ทำอะไรมึงหรอก ก็แค่เหงานิดหน่อยเลยอยากได้มึงมานอนเป็นเพื่อน มึงบ้าปะเนี่ย มึงกับกูไม่ได้สนิทกันสักหน่อย นอนเป็นเพื่อนเหี้ยอะไร ปล่อยกูเดี๋ยวนี้นะ อ้อ แสดงว่ามึงยังไม่เห็นไอ้นี่สินะ เชนเปิดคลิปในมือถือของตนให้ทอยดู มันเป็นคลิปที่เขาทำทีว่ากำลังมีอะไรกับทอยอยู่ ร่างสูงตาเบิกโพลงแล้วตะโกนด่าทอเชนขึ้นทันที เพราะคิดว่าตนเองเสียความบริสุทธิ์ให้กับเชนไปแล้ว ชายหนุ่มหัวเราะขำขัน เพราะคลิปนี้เขาถ่ายแค่ช่วงสั้นๆที่ทอยนอนหลับอยู่ก็เท่านั้น เพื่อจะใช้มันมาขู่ทอยไม่ให้เข้าไปยุ่งวุ่นวายกับพีมอีก ไอ้เหี้ยเชน มึงกับไอ้เทมนี่เหี้ยพอกันเลย อย่าให้กูหลุดออกไปได้นะ กูเอามึงตายแน่ น่ากลัวจังเลย นี่มึงจะเอากูให้ตายคาเตียงเลยเหรอ ซาดิสใช่ย่อยนะมึง ไอ้สัตว์ ไอ้หัวมันคิดแต่เรื่องพักนั้นหรือไง ปล่อยกูนะเว้ย กูปล่อยมึงแน่ มึงไม่ต้องห่วง กูยืมตัวมึงมาแค่วันเดียวเท่านั้นแหละ เสร็จภารกิจเดี๋ยวกูส่งคืนถึงห้องเลย ทอยไม่เข้าใจในสิ่งที่เชนพูด ไม่กี่นาทีต่อมา ก็มีข้อความส่งถึงเชน เขาแสยะยิ้มพอใจ และเดินไปแก้มัดให้กับทอย จากนั้นก็พาตัวเขาไปส่งถึงคอนโดของทอยอย่างรวดเร็ว ก่อนจะลงจากรถ เชนก็โบกมือบายบาย และยื่นโทรศัพท์มือถือให้ทอยดู เพื่อเตือนความจำเขาว่าตอนนี้ทอยเป็นต่อเชนอยู่ ไอ้เหี้ยเอ้ย ทำไมพูดไม่เพราะกับผัวเลยอะที่รัก ไอ้สัตว์ มึงใส่หัวไปเลยนะ ทอย มึงเป็นอะไรวะ ทำไมสภาพเป็นงี้อะ เนิร์ดที่ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายของทอย ก็รีบวิ่งออกมาดู จากนั้นเขาก็เห็นว่าทอยกำลังตะโกนด่าไล่หลังรถยนต์คันหนึ่งอยู่ สองเพื่อนหนุ่มเมื่อได้พบหน้ากัน ต่างก็ถามไถ่อีกฝ่ายด้วยความเป็นห่วง ไปกัดกับเหี้ยมา ช่างมันเถอะ ว่าแต่มึงเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงมาหากูที่คอนโด หรือว่าไอ้เทมมันมาส่งมึงที่นี่ กูมาเอง มันไม่ได้มาส่ง แต่อีกเดี๋ยวกูก็จะไปหามันที่คอนโดแล้ว รอให้มันขับรถมาถึงก่อน มึงโอเคเปล่าวะ ทำไมอาการมึงดูไม่ค่อยดีเลย ขึ้นไปพักที่ห้องกูก่อนแล้วกัน เนิร์ดพยักหน้าและเดินขึ้นไปยังห้องพักกับทอย เพื่อนหนุ่มเห็นท่าทางของเนิร์ดแล้วก็พอจะดูออกว่าคงถูกไอ้เทมแกล้งมาแน่ๆ แต่รอให้เพื่อนเป็นคนเปิดใจบอกเขาเอง เขาจะไม่คะยั้นคะยอถามอะไร เนิร์ดนั่งนิ่งๆได้สักพัก ก็ขยับกายเข้าไปโผกอดเพื่อนหนุ่ม และเริ่มเล่าเรื่องราวที่เจอมาทั้งหมดให้ทอยฟัง พวกมันนี่ใช้คำว่าเหี้ยได้เปลืองจริงๆ ทั้งไอ้เทม ทั้งไอ้เชน ดีแล้วที่มึงหนีออกมา กูขอโทษนะ ที่ช่วยอะไรมึงไม่ได้เลย ไอ้เชนมันจับกูไปไว้ที่ห้องมัน แล้วมันก็ถ่ายคลิปกูกับมันเพื่อจะเอาไปแบล็กเมลกู แม่งกูก็ไม่รู้จะด่าพวกมันว่าอะไรแล้ว มึงว่าไงนะทอย ไอ้เชนมันขืนใจมึงเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ย ช่างแม่งเหอะ เดี๋ยวกูหาทางจัดการกับมันเอง ว่าแต่มึงเถอะ จะเอายังไงต่อ กูจะแต่งงานกับไอ้เทมให้เร็วที่สุด และจะจบเรื่องนี้ด้วยตัวกูเอง กูไม่อยากขังใจตัวเองไว้ที่เทมแล้ว กูจะทำให้มันจบๆไปซะ จะได้เป็นอิสระจากกันสักที ทอยได้แต่จับไหล่ปลอบใจเพื่อน แต่อาการไม่สบายของเนิร์ดมันเริ่มเห็นได้ชัด เขาเลยเอาหลังมือไปอังที่หน้าผาก จึงรู้ว่าเนิร์ดตัวร้อนมาก จึงบอกให้เพื่อนพักอยู่ที่ห้องก่อน เดี๋ยวเขาจะไปส่ง แต่เนิร์ดปฏิเสธ และบอกว่าจะต้องรีบไปขึ้นรถกับเทม เพราะเขาส่งข้อความมาบอกแล้ว ว่าอีกไม่กี่นาทีก็จะถึงคอนโด ให้เนิร์ดรีบออกมารอได้เลย ทอยรู้ว่าคงห้ามเนิร์ดไม่ได้ จึงเอายาพาราให้เขากิน เพื่อลดไข้ไปก่อน จากนั้นเนิร์ดก็รีบออกไปรอเทมอยู่ที่หน้าคอนโดของเขา ไวดีนี่ ไม่ได้ทันเวลาพอดี กูจะได้ไม่เสียเวลารอ รีบขับไปดิ กูอยากกลับบ้านแล้ว ไม่มีคำพูดใดๆจากปากเนิร์ดอีกหลังจากนั้น เขานั่งอยู่บนรถเงียบๆ จนกระทั่งกลับถึงบ้าน เมื่อไปถึง เขาก็พยายามหอบสังขารตนเองเข้าไปไหว้คุณหญิงกิ่งแก้ว และขอคุยธุระส่วนตัวกับคุณหญิงทันที เพราะตั้งใจไว้แล้วว่าจะรีบแต่งงานกับเทมให้เร็วที่สุด อะไรกัน กลับมาถึงก็ขอคุยธุระกับแม่เลยนะ มีอะไรหรือเปล่า ครับ เรื่องสำคัญด้วย คุณแม่ครับ ผมอยากแต่งงานกับเทมแล้วครับ และขอให้เร็วที่สุดด้วย มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ทำไมจู่ๆเนิร์ดถึงอยากแต่งงานล่ะ แม่ยังดูความประพฤติของเจ้าเทมยังไม่ครบสูตรเลยนะ เพราะเนิร์ดไม่อยากเสียเวลาแล้วครับคุณแม่ เทมเขาพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าอยากใช้ชีวิตกับเนิร์ด ช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน เนิร์ดมีความสุขมากเลยครับ มากจนไม่อยากรออะไรแล้ว คำพูดของเนิร์ดแต่ละประโยค เขาหันหน้าไปมองเทมด้วยรอยยิ้มที่มีความสุข แต่เป็นรอยยิ้มที่ฝืนทั้งนั้น หากสังเกตที่แววตา จะรู้เลยว่าเขาเจ็บปวดแค่ไหน เทมรีบเดินเข้าไปโอบไหล่ร่างสูงระดับเดียวกันกับเขา และกระชับอ้อมกอดให้แน่นขึ้น เพื่อให้แม่ตนเองเห็นว่าเขาจริงจัง และอยากแต่งงานกับเนิร์ดจริงๆ แม่ครับ ผมกับพิมพ์เลิกกันแล้วนะ และตอนนี้พิมพ์ก็มีคนรักใหม่ไปแล้ว ผมรู้แล้วครับว่าใครเหมาะสมกับผม และรักผมจริงๆ ผมอยากแต่งงานกับเนิร์ดครับ คุณแม่ช่วยอนุญาตให้ผมแต่งงานกับเนิร์ดนะครับ ผมอยากสร้างครอบครัวกับเขา ถ้าคำพูดนั้นเป็นคำพูดที่ออกมาจากใจของเขาจริงๆก็คงจะดี เนิร์ดพยายามข่มอารมณ์ตัวเองให้เป็นปกติที่สุด เท่าที่จะทำได้ คุณหญิงกิ่งแก้วเองก็ไม่ได้ติดขัดอะไร ดีเสียอีกที่ลูกๆทั้งสองรักกัน เธอจึงได้บอกกับเนิร์ดว่าจะจัดงานแต่งให้สมฐานะ และสมเกียรติที่สุด แต่เนิร์ดก็รีบห้ามไว้ เพราะไม่อยากจัดงานให้เอิกเกริก เขาแค่แต่งงานกันแบบเรียบๆก็พอ ไม่ต้องให้มีใครรู้ นอกจากคนในครอบครัวกับเพื่อนสนิทเท่านั้น แบบนั้นมันก็ไม่สมเกียรติหนูสิลูก แม่ไม่ยอมหรอก แต่งลูกสะใภ้เข้าวิริยะเลิศรักทั้งที ก็ต้องเอาให้ใหญ่ๆไปเลยสิจ๊ะ จะได้สมฐานะ ไม่เป็นไรครับ ผมขอแค่ผูกข้อไม้ข้อมือตามขนบธรรมเนียมก็พอแล้ว ถือว่านี่เป็นคำขอของผมแล้วกันนะครับ ผมไม่ชอบเห็นคนเยอะๆ อาการของเนิร์ดเหมือนคนถูกบังคับให้แต่งงานมากกว่าเทมเสียอีก เมื่อพูดจบ เนิร์ดก็รีบขอตัวกลับไปพักที่บ้านของตนทันที บ้านที่เรียกว่าเรือนหอ แต่คนที่อยู่บ้านหลังนั้น มีแค่เนิร์ดคนเดียว งานแต่งระหว่างเนิร์ดกับเทมถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย แม้คุณหญิงกิ่งแก้วกับคุณทาวินอยากจัดให้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่ก็คงทำอะไรไม่ได้ เพราะเจ้าตัวเขาต้องการแค่นี้ ซึ่งมันก็สมฐานะของเนิร์ดในตอนนี้แล้ว เนื่องจากเขามีสถานะเป็นแค่ผู้อาศัย อย่างที่เทมพูดจริงๆ และสาเหตุที่เขาต้องการจัดแค่นี้ เพราะว่ายังไงก็อยู่กันไม่ถึง3 ปี ถ้าจัดยิ่งใหญ่ก็คงจะเสียงบประมาณไปเปล่าๆ ฉันจะเป็นลม ทำไมเนิร์ดถึงไม่ยอมให้จัดงานใหญ่โตนะ แบบนี้นุดาจะไม่มาแหกอกฉันในฝันหรอคุณ ผมว่านุดาเขาไม่มาหรอก นี่ขนาดไม่ใหญ่นะ คุณยังเชิญแขกมาเยอะขนาดนี้ คนที่ควรจะเป็นลมคงเป็นเนิร์ดมากกว่า คุณก็ แค่นี้ฉันว่ามันยังน้อยไปด้วยซ้ำ เนิร์ดเขาควรได้มากกว่านี้อีก ไม่คุยด้วยแล้ว ขอแวะไปหาเด็กๆก่อน กล่าวจบ คุณหญิงกิ่งแก้วก็เดินมุ่งหน้าไปหาเจ้าบ่าวกับเจ้าสาว ที่ยืนต้อนรับแขกอยู่หน้างาน ซึ่งวันนี้ใบหน้าของเนิร์ดแม้จะแต่งแต้มด้วยเครื่องสำอางอย่างหล่อเหลา แต่ก็ปกปิดสีหน้าอันซีดเซียวไร้เลือดฝาดไว้ไม่มิด จนเทมที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็นึกเป็นห่วงเขาขึ้นมา แต่เนิร์ดก็พยายามฝืนร่างกายต่อ จะให้ใครมาเห็นหรือมารับรู้ถึงอาการป่วยของเขาไม่ได้ พิธีแต่งงานของเทมกับเนิร์ดเสร็จสิ้นอย่างเรียบง่าย ก่อนจะส่งตัวเข้าหอ ทุกคนต่างก็โห่ร้องให้เจ้าบ่าวจูบเจ้าสาวก่อนนำตัวพาเข้าห้อง ซึ่งเทมก็ไม่ได้มีสีหน้าฝืนอะไร เขาจับปลายคางมนเชยขึ้น และเริ่มประกบจูบริมฝีปากบางของเนิร์ดอย่างอ่อนโยน และนุ่มนวล รสสัมผัสไม่ต่างจากตอนนั้นเลย ตอนที่เทมมีอะไรกับเขา เพราะคิดว่าเป็นพีม ใบหน้าหล่อเหมือนถูกเขาดึงดูดวิญญาณออกจากร่าง เรียวแรงเริ่มถดถอย เทมรับรู้ได้ถึงความผิดปกติ จึงรีบจบพิธีการโดยไว และช้อนร่างเนิร์ดอุ้มขึ้นก่อนจะพาเข้าห้องหอ เมื่อผ่านพ้นสายตาผู้คน เทมก็ค่อยๆวางร่างของเนิร์ดลงบนเตียงนุ่มอย่างนุ่มนวล มึงไม่สบายเหรอ เปล่า กูแค่เหนื่อยนิดหน่อย ตัวร้อนขนาดนี้เนี่ยนะ ทำไมไม่รอให้หายก่อนแล้วค่อยจัดงาน ช่างเถอะ เดี๋ยวก็หาย เนิร์ดพูดแบบขอไปที จากนั้นก็ล้มตัวลงนอนทันที เพราะรู้สึกอ่อนเพลีย และเริ่มปวดหัวขึ้นมา เทมเข้าไปอาบน้ำชำระร่างกาย เมื่อออกมาก็พบว่าเนิร์ดนอนหลับไปแล้ว ชายหนุ่มนอนขดตัวและกอดกายตนเองไว้ เนื่องจากร่างกายทวีความหนาวเหน็บจนถึงกระดูก เทมเดินไปปลุกให้เนิร์ดลุกขึ้นมาอาบน้ำ แล้วค่อยนอนต่อ ปรากฏว่าร่างกายของเนิร์ดในตอนแรกที่ร้อนดั่งเปลวเพลิง กลับแปรเปลี่ยนเป็นเย็นจัด และเนื้อตัวเริ่มซีดจางจนน่าใจหาย เนิร์ด ทำไมตัวเย็นอย่างกับน้ำแข็งเลยวะ เนิร์ด เนิร์ดตื่น เจ็บ เจ็บ เจ็บไปหมดเลย เจ็บ แม่ เนิร์ดเจ็บ คนที่นอนอยู่เอาแต่ละเมอเพ้อถึงความเจ็บปวด เพราะร่างกายของเขาไม่แข็งแรง และจะแช่น้ำนานไม่ได้ จึงทำให้ร่างกายปรับอุณหภูมิไม่ทัน ยิ่งร่างกายอ่อนแอมากเท่าไหร่ เนิร์ดก็จะเจ็บปวดไปทั้งกายมากเท่านั้น เพราะเป็นสายเลือดพิเศษ และเคยบริจาคเลือดช่วยเหลือคนมาแล้วถึง2 ครั้ง เวลาไม่สบายจึงแตกต่างและทรมานกว่าคนอื่น เขาไม่มีแม้แต่เม็ดเหงื่อผุดออกมา นอกจากความเย็นเฉียบของร่างกาย คนที่นอนป่วยถึงกับสะอื้นไห้ออกมา เขาทรมานมากเหลือเกิน เจ็บชิบหาย โคตรเจ็บ ไอ้เนิร์ด มึงเจ็บอะไรวะ บอกกูมาดิ ไอ้เนิร์ด เทมเริ่มกระวนกระวาย เขารีบนำผ้าห่มมาห่มกายให้กับเนิร์ด แต่มันยังทดแทนอาการหนาวเขาไม่ได้เลย เทมจึงตัดสินใจกอดเนิร์ด หวังว่าความอบอุ่นจากร่างกายเขาจะช่วยทำให้ร่างกายคนป่วยดีขึ้นได้ ไม่กี่อึดใจ อาการหนาวสั่นของชายหนุ่มก็ทุเลาลง และเริ่มสงบนิ่ง จังหวะที่เนิร์ดพลิกกายหันมา มันตรงกับหน้าของเทมพอดี นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นหน้าเนิร์ดใกล้ๆ ยิ่งมองนานๆ เทมก็รู้สึกว่าเนิร์ดหน้าตาดีเหมือนกัน เขานอนกอดคนป่วยอยู่อย่างนั้นจนเผลอหลับไปจนถึงเช้า เปลือกตาหนักอึ้งค่อยๆปลือตาขึ้นมา เขารู้สึกว่าร่างกายของเขาในตอนนี้ เหมือนโดนห่อหุ้มเอาไว้ เมื่อขยับตัวเล็กน้อย เขาก็หันมาเห็นใบหน้าหล่อของเทม กำลังนอนกอดเขาอยู่ และยังไม่รู้สึกตัว เนิร์ดตกใจมาก ไม่คิดว่าเทมจะมานอนกอดเขา และยังห่มผ้าให้อีก เขาพยายามนึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืน คงเพราะเขาไม่สบาย เทมจึงทำแบบนี้ สักพัก เทมก็เริ่มรู้สึกตัว เนิร์ดจึงทำทีแกล้งหลับ เทมตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าแขนเขากำลังกอดเนิร์ดอยู่ เทมค่อยๆดึงแขนตนเองออก เพื่อไม่ให้เนิร์ดตื่นขึ้นมา จากนั้นก็ลองอังมือไปที่หน้าผากของเนิร์ด และพบว่าร่างกายของเขากลับมาเป็นปกติแล้ว ชายหนุ่มค่อยๆลุกออกจากเตียงนอนไป หลังจากเทมออกไปแล้ว เนิร์ดจึงลืมตาขึ้น กูต้องฝันไปแล้วแน่ๆเลย ไอ้เทมมันกอดกูทั้งคืน แถมยังนอนเตียงเดียวกันอีก เนิร์ดยิ้มกับตัวเองน้อยๆ ครู่หนึ่ง เทมก็ออกมาจากห้องน้ำ เขาจึงรีบหุบยิ้มลง มึงตื่นแล้วเหรอ รีบไปอาบน้ำดิ เมื่อคืนมึงหนีหลับไปก่อน แถมยังไม่อาบน้ำอีกด้วย กูเลยต้องลำบากมานอนที่พื้นเนี่ย เพราะเหม็นตัวมึง เราวะ แล้วทำไมไม่ปลุกกูล่ะ จะลำบากลงไปนอนพื้นทำไม ถ้ามึงตื่นก็ดีสิ เทมกัดฟันพูดพึมพำเบาๆ จากนั้นก็รีบเปลี่ยนเรื่อง และไล่ให้เนิร์ดไปอาบน้ำ ชายหนุ่มแอบลอบอมยิ้มไม่ให้เขาเห็น พอรู้ว่าเทมโกหก แต่คงไม่อยากเสียฟอร์ม ทันทีที่เนิร์ดเข้ามาในห้องน้ำ เขาก็เห็นว่าในอ่างมีน้ำอุ่นเตรียมรอไว้แล้ว แต่เทมไม่รอให้เนิร์ดตะโกนถามได้หรอก เขารีบชิ่งบอกก่อนว่าเป็นฝีมือของแม่บ้าน เฮ้ย น้ำอุ่นนั่นน่ะ แม่บ้านเขาเตรียมไว้ให้ แต่กูไม่ชอบอาบน้ำอุ่น มึงก็อาบไปเลยแล้วกัน เสียดายน้ำ เออ ขอบใจนะ หมายถึงกูขอบใจแม่บ้านน่ะ ที่อุตส่าห์มาเตรียมน้ำอุ่นไว้ให้ เนิร์ดตะโกนออกมาจากห้องน้ำ และรีบจัดการชำระร่างกายตนเองทันที เมื่อได้น้ำอุ่นๆมาชโลมกาย อาการของเนิร์ดก็เริ่มดีขึ้นมาก ไม่หนาวจนเจ็บไปถึงกระดูกแบบเมื่อคืนแล้ว สองเท้าก้าวออกมาจากห้องน้ำ คนที่นั่งอยู่บนเตียงก็มีอาการเกร็งๆ เพราะเป็นครั้งแรกที่พวกเขาอยู่ในห้องเดียวกัน และนานขนาดนี้ เทมเห็นสีหน้าของเนิร์ดเริ่มมีเลือดฝาดไม่ซีดจางเหมือนเมื่อคืนแล้ว เขาก็เผลอยิ้มดีใจออกมา แต่เป็นแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น เทม ตอนนี้ถึงมึงกับกูจะแต่งงานกันแล้ว แต่มึงก็ไม่ต้องทำตามแม่มึงทุกอย่างก็ได้นะ ใช้ชีวิตอย่างที่มึงอยากใช้เถอะ ไม่ต้องห่วงเรื่องที่บ้านหรอก ยังไงมึงกับกูก็นอนแยกห้องกันอยู่แล้ว ถ้าแม่มาเยี่ยมเราก็แค่ไปใช้อีกห้องหนึ่งที่เตรียมไว้สำหรับเล่นละครบังหน้าแม่มึง ส่วนทะเบียนสมรส เราจะนัดหย่ากันหลังครบสัญญา6 เดือน โอเค ดิว ตามนั้นเลย มึงกับกูก็ใช้ชีวิตต่างคนต่างอยู่ และจะมาอยู่ด้วยกันแค่ยามจำเป็นเท่านั้น ว่าแต่เรื่องมึงกับพีม ช่างเหอะ กูกับพีมจบกันแล้ว ต่อจากนี้กูจะกลับไปเป็นเทมคนเดิม คนที่ไม่มีหัวใจให้ใครได้อีกแล้ว
ประโยคที่เนิร์ดอยากจะพูดถูกกลืนหายลงคอไปทันที แต่ดูเหมือนเทมไม่อยากจะพูดถึงภีมอีก แววตาของเขาดูเศร้าอย่างเห็นได้ชัด สำหรับเทมแล้ว ภีมคงสำคัญที่สุด และต่อให้เลิกรากันไปแล้ว เทมก็คงจะหาทางช่วยชีวิตภีมให้ได้อยู่ดี
ทุกวันนี้มึงก็แทบไม่มีหัวใจอยู่แล้วเทม ฮะ มึงว่าไงนะ เปล่า กูแค่รู้สึกตลกน่ะ มึงกับกูตอนนี้ก็แต่งงานกันแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรต่างจากเดิมเลย น่าจะแต่งให้มันจบๆไปตั้งนานแล้ว ไม่รู้มัวยื้อเหี้ยอะไรกันอยู่ ตลกเนอะ
พอมาลองเปิดใจคุยกันดีๆกับเนิร์ดแล้ว เทมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวอย่างที่คิดไว้เลย เขามองเนิร์ดในแง่ลบมาตลอด จึงไม่ได้เห็นอีกมุมของอีกฝ่าย ว่าที่ผ่านมาเนิร์ดยอมให้เขามาตลอด จนถึงตอนนี้